สาคตาพุทธ,ธาเทตวะกะรังสวหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปีวิสุนาราสภาตันหังกระราทเยพุทธ,ธาอัตรวิสตินายิกาสภพปฏิทิตาไมหังมัทเกมัทเกเต,เต,เตมุนิสราสีเสปฏิตโตไมหังพุโทโธธรรมโทวิโรจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากโรโุ หาดิหาทะเยมีอนุรุธโธสาริปุโตจากทักคินีโกนทันเดวปฏิภาคัสมีโมคาลานุจากวามะเกทักคินีวานะวานะปา,านะมีไมหังอาสุงอานัธลาหุโลกสัสโปจากาาอาหารโมอาาสุวามาโซตะเกเกสตัตโตปฏิภาคัสเมีงสุร,ริโยวามะปับ ปาพังกะโรนิสินนอรซรีสัมปะโนโซพิโตมูนีปุงคาวกุมารกคาสปาธิโรมาหิสีจิตตาปาทะโกโซไมหังวทะเนนิจังปฏิทิทาคัสปาติทิทาสิคูนากะโรปุโลอะคุลิมาโรจอุปารีนัสทสิวารีเทราปัญจะอิเมชาตะนะลาเตติลกามามาศีสาสิติมหาเรระวิชินาชิตวัส ชีนาสาวกะเอเตสิเศเอเตสิตมหาเถราชิตตะวันโตชิโนราัสาชาลัตตาสีละเตเชนะอังคามังคุมัง,มงคสุสันติตา ราตนังปุระตอาศิทธกิมี ทัขีเนเมตตสุตการตาจักขังปะะัจฉโตอาสีวามีอังคุลีมาละกังคันท้าโมริปราตันจะาอาตาสีนาเตียสุตกรัรอากเตสชาธานาอาสีเสสาปาการาสันทิกาจินานานาวารัจังตาสัตตปาการาลังกาตาปา,าตาปิตาท่าสัญชาตาภายรัชตุปัตถวาอาเสสาวิหารันตังยันตุอนันตาชิตา นันตาชีนาเตชะสาวัสะโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธะปัญเชระชีนาปัญเ <c oughs> ชลีมัจจิบิรันตังมหิตเรสัธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสภาอิจิวมัมโตสุโตสขโสรโคชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวสมานุภาเวนะชิตาือสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตาราย,ยสุสัทธาธรรมานุภาวะปะริโตจะ รามิชินาปัญเรติ